สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนม ถ้วยฟู ขนมเค้กแบบนึ่งนะคะ จะใส่มันเทศด้วยนะคะเนี่ยมันเทศ เครื่องปรุงก็มีมันเทศนะคะ สองร้อย กรัม อันนี้นึ่งสุกแล้วนะคะ แล้วก็นม นมสด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วก็แป้งเค้กนะคะ แป้งเค้กหรือแป้งสาลี หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม น้ำตาล น้ำตาล สี่สิบ กรัม แบบหวานน้อยนะคะ แล้วก็ไข่หนึ่งฟอง อันนี้น้ำมันนะคะ น้ำมันสองช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช เอาแบบน้ำมันที่ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผงฟู ครึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวจะเริ่มที่การหั่นมันเทศก่อนนะคะก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เวลากินมันจะได้โดนมันเทศเยอะๆหน่อย พอเราหั่นมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็แบ่งครึ่งหนึ่ง แบ่งแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเราจะผสมกับแป้งเลย อีกส่วนหนึ่งเราเราจะไว้โรยหน้านะคะ พอเราหั่นมันเทศเตรียมไว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งเลยค่ะ ก็ตอกไข่ค่ะ ไข่หนึ่งฟองก็ตีไข่ก่อนนะ ตีไข่ให้แตกก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาล สี่สิบ กรัม แล้วก็ใส่นมค่ะ นม หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลละลายแล้วเราก็เอาแป้ง ใส่แป้งค่ะ แล้วก็แป้งเสร็จแล้วก็ตามด้วยอ่า อะไรนะผงฟูค่ะ แล้วก็คน ก็ผสม พอแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เนื้อมันเนียนแล้ว เราก็จะเอา เอ่อมันเทศใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เราหั่นไว้ ก็คลุกเคล้าพอให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาน้ำมันใส่นะคะ น้ำมัน น้ำมันสองช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเอาใส่พิมพ์ค่ะ ใส่พิมพ์นึ่ง พิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่เตรียมไว้ ก็จะเป็น อ่า ซิลิโคนนะคะ แล้วก็ใส่ กระดาษรอง ซื้อมาจากร้านร้อยเยนค่ะ อันนี้ ขนาด อ่า แปดนะคะ แปดเซน ร้อยเยนก็จะได้สี่ชิ้น สี่ถ้วย อันนี้ซื้อต่างหากนะคะ อันนี้ซื้อ มาประมาณห้าสิบสองชิ้นละร้อยเยน ร้อย ร้อยแปดเยน อ่ะ ร้อยสิบสิ อืม ก็จะตัก ใส่ถ้วยนะคะ ก็จะได้ อ่า แปดถ้วยนะคะ ขนาด อ่า ถ้วยประมาณขนาด แปด ซีเอ็ม อ่า แปดเซนนะคะ แล้วที่เหลือนะคะ เหลือก็จะ เอาโรยหน้า แบบว่าชอบกินมันเนี่ยใส่เยอะๆเลยค่ะ ใส่หมดเลย เดี๋ยวก็จะไปนึ่งนะคะ เอาไปนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็จะจับลงถังนึ่งเลยค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่อยมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูนะคะ จอน่าจะโอเคอยู่นะ โอเคค่ะ มันไม่ติด ก็ปิดแก๊สเลย เดี๋ยวเอาลงจากหม้อ ก็แกะออกจากซิลิโคนนะคะ เดี๋ยวจะแกะ แกะออกจากซิลิโคนนะคะ รอให้มันเย็น จะมาแกะดูกันค่ะเด้งดึงเด้งดึงสูงมากอร่อยมากค่ะ อร่อย สูตรนี้ไม่หวานนะคะ ไม่หวาน แต่ถ้าใครชอบหวานนะ เพิ่มน้ำตาลอีกสักยี่สิบกรัมก็ก็น่าจะโอเค อืม ติดใจเลยค่ะ อร่อย ทำง่ายๆ ลองดูนะคะ อืม กินซะเต็มปากเลย แล้วเจอกันเมนูต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ